น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ขันจบดังหมูเนี่ย
อืมหลายเดือนแล้วบ่เห็นกับลูกพี่พี่กับพี่น้อง
ไอ้เป็ดเห็ดดิบบ่เลยไอ้เป็ด
เออ เออ
ดิบบ่เนี่ย
บดิบมีแต่ตักสำลาผสมหนัง
ยาแล้วมันครับหน่อยเช้า
เดี๋ยวเจียวสมเด้อพี่น้องเด้อ
เออผสมเออไม่ยอด
คือเห็ดแดงแต่บ่คนตัวอย่างมันทุกอยู่บ่เนี่ยป้าเอ้ยอาบน้ำเลยบ่
ว่าปลามันไม่ออก
ไข่เด้อมื้ออื่นโรงเรียนเด้อเงียบหยักหยักอยู่ดังซุปบ่กันนะ
สุกสุก
ถูกอืม
ซุปอยู่บ่
สุก
ง านตัวซุปในหนัง สบายดีเด้อพี่น้อง
อืม
ซุปแจวแมวโพง
เออ
ฟังก็ยังย่างอยู่ ได้แล้วตับมัน
กัดแล้ว
เอาบ่ย่างเนื้อเด้อพี่น้องเด้อเนื้อหมู
โอ้ยนี่แหละบำรุงร่างกาย
เออตกหัวเป็ดจะกิน
เออ
ดิบลายนะ
จับซอยกัน
เลือดเลือด
เออเอา
มีใครแน่เนาะ
เอาสบาย <laughs> สวนกัน
นี่ไงลายที่นี่
อีพอก็ต้มนะ
เนี่ยอาจจะก่อนกินรถ
พอเอาเป็นมือสังหารพี่น้อง <laughs> ต้มบ่นี่พอ
ต้มต้ม
อืม
ต้มเอาต้ม
ถ้าเป็นตังหมู
ประมาณซาวกว่ากิโลนะพอเนาะต้มนี่พี่น้องโอ้สาวกิโลแจ่วเบิดแล้วแจ่วนี่เดี๋ยวเห็ดใหม่อีกแจ่ว
อืมนี่นี่บ้างเออเดี๋ยวเอาเอาเอาใส่ไปเลยใส่พอบ้าน
สันไหมหรือย่างเห็ดซ้ำล่าอะไรสันมัน
โอ้ยบ่น่าใส่น้ำตาลนะ
เออ
แก้น้ำตาลเหรอออก
หวานสมหวานคนเนาะ
หวาน อืมเหมือนจะชมมันจะหวานแล้ว
ถึงแล้วไปเอายาแม่ปากมันมันมาเราเด้อมันจะพาเราไปมันก็บ่มีน้ำมันรถได้สิมาแต่โอ้ยหัวโดนลูกหลานกูบ่ได้ลูกแต่เดี๋ยวแล้ว
อืม
หัวจะบ่แตกเออโดยบ่ได้ให้บ่ได้เออป้าบ่ได้ให้อ่า
แซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
กินแบบแซ่บเนาะ
อืม อืม
เอออันนี้ก็ยังแซ่บบ่
อืมอืมอืม
มาไม่ทำทำมากินไม่ทำนี่
มันไม่ได้ทำนะ
เอ๊ะ
มาไหม
ปลาเราไม่ต้องพลิกร้ายอะ
ได้ไหม
ป้าตัวมันต้องพลิกออกมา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 
มันมันมัน อืม
นี่แก้วส้มนี่แบ่งเขาแน่นี่ไหม มาเมียนเช็ดเหงื่อนี่
เออ ไหม
แบ่งไปแบ่งไป
เอาเสื้อขึ้นแน่ลูก
เต็มถาดพี่น้องเลย
อืม
เข่าน่องเด้อฮะมันนี่เอาเข่าลงยางไว้แบบมันอยากลูก
แน่เออมากินตี้
อืม
เอาเอาเอาจับจับรถนี่เอา
ขอบมก
เอาทางนี้ก็จับ
แบบ
ขอบใจ FC
เด้อจับ
อืม
สุคู
กินกิน
อืมเอาแบบใหญ่ๆเลย
ที่
อืม
จัดให้เนาะพี่น้องเนาะ
เออเอาแบบทันใจเลยนะอืม
กี่ไหมแม่กี่กี่ตัวสุกนะ
เออสุภาพผู้บ่มาบ่สนะ
ถ้าบ่
เออ
เบอร์โทรนะ
แน่เป็นวัดแล้วจามเลยเอาเสื้อลูกขึ้นเลยเฮ้ย
อันนั้นเพิ่นบ่สบายบ่หรือว่าจังใด
ยังวะ
ดีแล้วบ่
อืมอืมรู้ว่า
บ่บ่แพนกี้บ่แรงแพนกี้เมื่อย
ไปตรวจหมอไปเลย
เป็นศอกเป็นหยังไปวะ
บ่เราเมื่อย
อืมแซ่บช่วยเนาะนี่กันเนาะ
เอ้า
แบบ
ไอ้บ่ไอ้เป็ดไอ้เป็ด
เออ
สุดยอดเวลา
เออ
อืม
ครอบครัวเนาะเออ ลืมไปว่าเรา มีหัดอาหาร
อืม
อืมเข้าไปเลย
อืมเราอะ
อาหารเคยคั่วแต่แนวอื่น
เออบ่เคยขโมย
หน่อยตับ
อืม ตับหวาน
ใช้เออเอามา
เออ
มามา
แบ่งกันไปนะเอา
แบ่งแบ่งแบ่งตับหวานเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเอา
อืม
เอาเฮาก็เอาเอากันกี้กิน
อืม ก็ไม่ดีมั้ย
อย่าหยุดหยุดมันดิบ
มันบ่ได้ดิบไว้ให้มันกินโลดเออมันสุกมันกินโลดเนี่ย
อืม
โอ้ย มันแดงจังเด
บ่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 กินนะเจ้าย่านของอี
ได้ตับหวาน ได้กินแบบว่าตัวหน้าตัวตาเลยพี่น้องเอ้ย
ห่วงนอกยังไม่อิ่ม
อันนี้ปิ้งสิ้นสันเด้อพี่น้องเด้อสิ้นสันกับหมักไข่หลำ
ไปกระโดดกระโดดไอ้พวกเย็นเรานะ
มือนำแล้ว เออเรียกเอานำกินมานาน
อืม
แล้วมันเย็นขาดจะมา
หาย
กินตอนควายแซ่บสุดยอดเลยเนาะ
ฮะ
ตอนควายเนี่ยบ่
เออเอาซับต้นขั้วนี่
อืม
เลิกแล้วเพิ่นน่ะ
เอาขั้วทำกินดำเนาะ
อืมแบบว่ากลัวน้ำกินน้ำน่ะสุดยอดเลยพี่น้องหัว
แซ่บเลยจังซี่เนาะ
อืม
อืม
ลูกเขารถจังซี่ล่ะแซ่บ
เคยเป็นพาวแต่มองมองไม่กินแล้วมัน
อืม
นี่มา
อิ่มแล้วบัดนี้กะ
กินน้ำเขานะเขากันเนาะ
อืมนี่
กินสองตอนนะเนาะพวกซักซื้อก็ได้
นอนนาง เขาก็กินน้ำเขาเนาะแบบนี้
งานข้าวแกงตับเลย
อืม
น่าได้บ่ตีมันจะเกี่ยวแต่ก็ยากเลย
เนี่ยมันก็กินโลดมันจุก
ผมว่าเราแจ่วถมมันใจหวานเนาะ
อากาศร้อนๆพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็หวังว่าสิบ่ติดเหลืองเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามัน
เนี่ยเอามาเลยห้านก่อนนี่
ถ้าเห็นเนื้อหลาย
นี่นี่ตัวนี้ให้ลวกนี่
เอาสิบ่ลวกว่าเออ
ลวกและลุงจาน
อืมไอ้พันลวกให้กินในบัดเนี่ย
ลวกเพิ่งเขาบอกเลยเอาขึ้นมานี่
เบิ่งไง
เอาเอาเอา
อ้าวเธอจะมั่งหัวมาปิ้งเลยบ่
เอ้า
มาอดมา
อืม
มั่งหัวมาปิ้งเลยติ
อืม
ป้าตุ
เฮ้ย
เอามีดมาเออมานี่ก่อน
สบายดีจ้า
มากินเออเออข้าวต้มดัง
เราอยากมามากินนะ
อืม มาแล้วมาแล้วตะอ้นกะ
เอาวาง
ลูกได้สเอ้ย
ใครนั่งนี่ใคร
ข้าวต้มดัง
บ่มีมานั่งรถนั่งกินรถเนี่ย
นั่งนี่
กินเลยกินเลย
โอ้ย
เออทุกคนบนนั่งเราย่าง
อิ่มแล้ว
อิ่มจะได้
หวนอยู่
เบิ่งก็เขาจะเห็ดแดงๆแบบนี้เบิ่งเบิ่งก็
จะแดงแดง
อืม
บุญบุญแดงกันเลยตาบานตาบาน
ขนาดเลือดแป้งกันยังกินเนาะไอ้เป็ด
ตาบานตาบานอะไร
อืม
เอาละเอาลองดู
เอามีดมาหน่อยท้อง
ลองดูครับ
โอ้ยพัน
มันยังแดงเลยลวกไหม
ตาม
เออ
เออว่าใครแน่จริงๆเนาะเอาไว้
เออแล้ว
เออแล้ว
ซีมันได้ไหม
เออแม่นได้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 แต่พัน
คลิปนี้ยาวไปเลยพี่น้องเลย
บ่อายยังอย่างยิ้มอยู่ได้เอาว่ะ
ไปเลย
ยิ้มไหม
แบบบ่มีการตัดต่อเลยนะพี่น้องเนาะ
เออบ่ต้องตัดต่อหรอก
กินข้าวอิ่มมาแล้ว
ไปไหนอยู่ด้วย
ในสิ้นสันเด้อพี่น้องเด้อสันพอบ้าน
มันใช่ป่ะ
สัน
บ่ได้บ่เคยกินลวกเนี่ยใช่โลกมาเนาะโลกโลกเวียดนามแม่
ใต้ภายตาโหลดสาดใส่พี่น้อง
เอาพัดลมให้กูเหืออะไรก่อน
เออเอาหมุนนี่เอารถหมุนนี่
เออมันหมุนมันหมุนเนอะ
อืมหลายคนเลย
เออนายมันหมุนก็เออมันหมุนเลย
หลายคนแต่ใส่ห้อนนะ
อืม เออนัดเลยนัดนัดเอาโตเลยนัดนัดมันเนี่ย
เอามาเสียวมันเป็นมันกินมันตะบานนี่
นั่นแหละ
โอ้ยเอารถไม่อยากกินหรอกกินรถ
ฮะ อ่ามันกินหนังขัดสมกันไหม
แล้วรถแล้วซ่า
เดี๋ยวซ่า
ไม่ได้มาเอากินอยู่ดิบตัวเนี่ยทุกคนก็ลุยเอาลุยเอาน้ำ
เออ เออโอ้ย
หากินปิ้งเอา
นักลุยเอาเนาะแซ่บเนาะ
เออ
แซ่บ
บ่ทันกินเผาตายครับว่ะ
อืมจะเผาตายได้ไอ้เป็ด
เอานี่เอาเบิ้งตัวนี้
อืมบ่ทันกินเผาตาย
เอาเคียงไปเอาเคียงมาไป
เออ
เอาเคียงมาไปนัดไป
กันเองเด้อพี่น้องกันเอง
อืม กันเองกันเองนะ
เคียงมาก่อนเบิ่งเบิ่ง
ซอยอีหลอยเฮ้ยอีหลอย
คือมัน
เอาไหมอะ อันนี้เคียงซอยตักบ่เครียด
โอ้มีอันนี้มีมันยังอันนี้คือ
เอามีดมันเลือกปาดกินนี้มันแดง
เออเอาเอา เอาซอยเอาซอย
มันแดงอย่างมันบะสุกนะกัน
ให้เราให้เราเขาน่ะ
ตะวันมันก็หอมให้อยู่เนาะพี่น้อง ให้พออยู่มาเป็น
มันหัวรถเด้อ
เออ
พันฝากไฟไอเบียงไอ้ยังกิน
เป็นผักไงนะไข่ลังมันน่ะ
น่าตับไม่แก้วเลย
ฮะ
แก้วสมแล้วเลยมันต้องทำตาได้มันเลย
ตายที่ปี
มักนาวเบิดเลยได้
นี่นะมันสุกอยู่บ่ให้มันกิน
ทุกเราเนี่ยเชียวทุกเราเนี่ย
บอกกูบอกมันกิน
ทอมมามักนาวไปทอม
โอ้เดี๋ยวเวลาพันเวลาผู้เย็นมาดูผู้เย็นจะพูดผู้เย็นนะ
ลืมเมาก็ได้แล้ว
อ่า
มันเบิ่งเอาไดมันบ่ได้ลืม
มีกรอบนะโฮงก็ตามตามเส้นมันน่ะ
ถ้ามีนัดเห็นได้อีนัดอยู่น้ำมัน
อื
เนาะมันแต่งเองเนาะ
ม เอานะแม่กินนะมึงนะแม่เนี่ย
โอ้ย
สำมันเล็กเล็กน้อยก็กินกันอย่าง
กินพัดกะเพราหมูมาแล้วนะ
จุใจพี่น้อง โตบักใหญ่นะ
กินหมูมาแล้ว
บ่ได้มัน
มามาไปยังลูกนะสั่งเย็นได้เด้อนี่เด้อเย็นได้เด้อป้าเจ้าเด้อเช้าเนี่ยมันจังแซ่บ
โทรหาเราหน่อย
โทรแล้วเมื่อยโทรเด้อเฮ้ยโทรเป็นไรเถื่ออะไรกันเออ
อืม
เสียเอา
เออ
แม่นนะเออให้โทร
โหยากลูกน้อย
เอออยู่ใกล้
คุ้มเลยได้มันบ่ไหวเลยคนเนาะ
แมน
อยู่
อันนั้น
เขามีเด็ก
ใกล้
โทรเอ้ยจะโทรสองเถื่อเลยฮะ
น้อย
มันมันตัวนี้เอาซอย
เออบ่
มันอยากมาอยู่มันว่าเขาอยากลูก
ได้ยินบ่เอาทำ
ยับ
เขาได้มันว่า
โทรนำสองเถื่อเลยเด้
ยับให้ ลุงพันธุ์จะได้
ว่า
อันนี้จะซอยเอาจะสิ้น
เออก็จะเออจะมาโอ้ยบ่มันง่ายดอก
เอ้ยเจ้าแล้วก็โทรนำสองเถื่อแล้ว
ซอยจะสิ้นตัวแดงเนี่ยเอา
เด็กน้อยเต็มเฮื เฮือนอยู่
มาท่าเดียวก็บ่มาก็ได้
แม่น
เอาไว้แล้วเอาไว้
ความนี่กับผัวเขาก็บ่อยู่นะพี่เนาะ
โอ้สบาย
เออ
ฮะ
ละนี่เอา
โซ่จะได้เด็ก
เดี๋ยวว่า
นี่ละ
หน่อยแล้วมันเป็นว่า
อืม มาพี่
มีเด็กน้อยยาก
โอ้ยนะก็ได้
ยังร้อยยังตัวนั้นมันแดงอยู่ละ
นะ
บ่ได้ติเขา
ยังยัง
ลูกน้อยลูกแอนให้เด้อพี่น้องเด้อให้ครับ
เอาแต่ทางนอก
ข่อยยังคัน
ผู้นั้นก็ลูก
เมฆยากนี่ข่อยก็บ่ได้มาซ้ำนะ
เอออีหลีได
ไม่แล้วเออ
อยู่กับไผของเมฆนะ
อยู่กับเอื้อยมันได้
ดีจะได้มันในพลเมืองพลเมืองหลายนะ
มันแอบแน่ข่อยก็ได้เมื่อ
เออคนละเมืองหลายนี่ยังอยู่ไอ้เป็ดเทศนี่
เออ
อ่ะ
สุดยอดเลยเด้อพี่น้อง
เออเออยกกระทันหันแล้วก็เห็นเอาควรทำกินน้ำพอกเลย
อาคลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้องเอ้ยขอบมุกขอบใจทุกคนที่เข้ามาหลับชมเด้อ
นะ
จ้องกันนะบ๊ายบายพี่น้อง
เอา